ตืดตืด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับต้องปิดเองครับ
เดี๋ยว
น่าจะสัญญาณขึ้นอีกแล้วเนี่ย อ่า มันคาริเบียนมันจะมาจิมนี่อะไรล่ะ
ใครเป็นคนคิดแรกคนคนแรกที่คิด
เราก็ได้คอนเทนต์ธรรมดาไงแต่พวกมึงแม่งเข้าถึงผู้บริหารเนี่ยพวกมึงคุยกับ เอ็ม ดี บ้าง
เออ
พวกมึงนี่
ที่มึงพูดอยู่นั่นเจ้านายกูอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะ
โอ้โหเท่ติดเท่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เออ
โปรดิวเซอร์บอกช่วงนี้รถคันใหม่
ใช่รถคันใหม่
จริงๆไม่ใช่หรอกเรียกว่าช่วงนี้ดีกว่า
อ่ะฮะ อะไรอ่ะ
ช่วงขัดตาทับ
ขัดตาทับคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยคลิปไม่มี on แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
อันนี้พูดเรื่องจริงนะผู้ชมครับ
เออ
ทำ YouTube เนี่ย เราลอง ลุงลุงรอแป๊บนะ
เออ
ลุงรอแป๊บ
รอรอรอ
ทำทำ YouTube เนี่ยมันต้องมี routine ไง
ใช่
ต้องมี routine เราทำคลิป on ไม่ on ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมด่า
พุธอาทิตย์ที่เราออนกันอยู่
อ่ามา
เราเป็นแบบทีวีโปรแกรม
เอ
ที่มีโปรแกรมไง
อใช่ทุกคนจะรู้
เราเป็นช่วงขัดตาทับ
อ่ะฮะ
บ่ายรถคันใหม่
ไอ้ยี่มีแสลงย่อไปอีก
ยังอยู่ที่
ซูเปอร์จีใช่ครับ
ซูเปอร์จีครับของพี่เจ๋งนะครับแล้วก็ยังอยู่กับพี่ชายของเรา
ใช่ อ่ะฮะ
อาจารย์สมยศ
สุทางกูลครับ
นะครับซึ่งวันนี้เราจะทำการนี่มีโบแล้ว
มีโบ
กูอยากจะถามอันนี้เข้าเข้ากล้องเลยรำคาญแล้วเข้ากล้องเลยเดินนี้เดินนี้
ไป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 
เพื่อถามจริงจากใจเลยก่อนเราจะเข้าคอนเทนต์
เออ
ซื้อขายรถเนี่ย
อืม
ใครแม่งเป็นคนคิดโบวะเวลาจะซื้อรถใหม่เนี่ย
ใช่ มึงคิดเหมือนกูกูอยากรู้ว่า
กับกับรถสไลด์ที่
คนแรก
พี่เห็นไอ้เคี้ยนี่มันตั้งแต่กี่ปีละในวงการเซลล์เนี่ยกี่ปีละ
ผมว่าน่าจะห้าปีหลังนี้ป่ะ
ห้าปีหลังห้าปีหลังใช่ใช่ห้าปีหลัง
เออเมื่อก่อนไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีไม่มีไม่มี
กูขอให้รางวัลโนเบลเลยได้ไหม อ่ะถือแป๊บนึง
แล้วแล้วนี่ประเด็นโชว์รูมกูใช้วนนะไม่ได้แจกลูกค้าด้วยนะ
อ่า
สมมุติสมมุตินะสมมุตินะอ่ะตัวนี้
เออ
พี่เทพี่พี่พี่ยศที่ฝั่งนู้น
อ่า
อันนี้ยินดีกับคุณโก้ด้วยนะครับแต่ไม่มีโบไม่มีโบยังไม่มีโบมาก่อนมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาไม่มีวนนี่นะอืม
ยินดีกับคุณโก้ด้วยนะครับที่ได้รถคันใหม่
มันดูทื่อๆไปอ่ะ
ท่านี้
อ่า
ท่านี้ถือว่า
อืม
พอห้าปีครับโบมา
โบมาโบมา
บอกมา
พอโบวางปุ๊บ
ปึ๊บ
ปังอันนั้นแน่
ไอ้เชี่ยแม่งดูแพงเลย แม่งดูแบบให้ของขวัญชีวิต
เฮ้ยเย็ด ใช
นี่รางวัลชีวิต
่
เออ
นี่คือ เปิดกล่องเซอร์ไพรส์
ถูก
ไอ้ที่คนคิดคนแรกแม่งเก่งมาก
แม่งดู ใครก็ได้ครับช่วยหาประวัติหรือเปิด Chat จี พี ที ตอนนี้
ใช่
เปิดเลยไหม
อยากรู้อ่ะ
เอาเลยไหม ประเพณีการโบสีแดงขนาดใหญ่บนรถใหม่เมื่อออกจากโชว์รูมเริ่มขึ้นจากแคมเปญโฆษณา December to Remember ของ Lexus เว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ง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 เฮ้ยแม่งมีจริงว่ะ
เฮ้ยมันเจ๋งว่ะไอ้เหี้ยเออว่ะ
เฮ้ยแม่งฉลาดว่ะ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยโฆษณาดังกล่าวแสดงภาพผู้คนมอบรถ Lexus ใหม่ให้กับคนที่รักในช่วงเทศกาลพร้อมโบขนาดใหญ่บนหลังคาซึ่งภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงวันหยุด
อืม
ต่อมาในปี สองพัน ลินดาคิงได้ก่อตั้งบริษัท King Size Bow ในรัฐหลังจากที่เธอไม่สามารถหาโบขนาดใหญ่พอสำหรับตกแต่งรถที่ซื้อให้ลูกสาวได้
มี เอสอี ไอ้เหี้ย
บริษัทนี้กลายเป็นผู้ผลิตโบขนาดใหญ่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
สำหรับรถยนต์ที่รับความนิยมในสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบห้า บริษัท King Size Bow ถูกซื้อกิจการถูกซื้อกิจการด้วย
เย็ด
โอ้โหแค่ทำโบเนี่ยนะ
โดยแอมเบอร์
สตาร์ทอัพอะ
ในแอมเบอร์ฮิลและแม่ของเธอเจนคินการ์ดยังดำเนินธุรกิจผลิตโบขนาดใหญ่สำหรับรถในพิธีการเฉลิมฉลองการกุศลทางการใหม่แม้ว่าโบขนาดใหญ่บนรถเริ่มต้นจากแคมเปญก็อาจจะประโยชน์กลายเป็นประเพณีที่คนใช้สำหรับการซื้อรถใหม่โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันหยุดสามารถหาซื้อที่โชว์รูมนะคะอะไรต่าง
สตาร์ทอัพแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีจริงว่ะ
ๆแม่งเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้า
ไอ้เหี้ยแต่เราไม่รู้กันเหรอวะ
ไม่รู้
เออไม่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ขายรถมาทั้ง
เห็นปะ
บอกเลยว่าห้าปีหลัง
เออ
เพิ่งจะมีจริงๆจัง
ที่บ้านเราใช่ไหมพี่
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งผมเคยพูดไปแล้วบริษัท Lexus เป็นผู้นำหลายอย่างนะวันนี้เราได้รู้เรื่องกับโบสีแดงจริงๆแล้ว
อืม
Lexus เนี่ยคือโตโยต้านั่นแหละไปเปิดตลาดรถยนต์ที่สหรัฐอเมริกา
อ่ะฮะ
ก็เป็นเจ้าแรกเหมือนกันที่ทำ โชว์รูมรถในฝ่ายของ maintenance service เป็นห้องรับรองลูกค้า
อื
อ๋อ
ที่เป็นกระจก
ม
แล้วมีอาหาร
อ่า
เสิร์ฟอะไร
มี
เสิร์ฟ
เงี้ย
อาหารเสิร์ฟมีโซฟาสามารถนั่งดูช่าง maintenance ได้
อ่า
Lexus ก็เป็นคนแรกแล้วก็เป็นประเพณี
อืม
อืม
ยาวมาจนถึงวันนี้เลย
อืม
ว่าทุกโชว์รูมนั่งแล้วเห็นช่าง
ทำงาน
service รถเพราะในโซน service เขาจะไม่ให้เราเข้าไป
เออ
เข้าไป
ใช่
เพราะมันอันตราย
ใช่
ถูกไหม
ถูกต้อง
เฮ้ย Lexus นี่เขาสุดยอดนะ
เออ เออแต่อึ้งไปกว่านั้นคือคนที่ทำกลายเป็นแบบว่าทำออกมาแล้วเป็น
เฮ้ยมัน เขาคิด
สตาร์ทอัพ
สตาร์ทอัพอ่ะ
แค่โบอันนี้สร้างเศรษฐีให้พี่แอมเบอร์กูไปแล้ว
แล้วขายอ่ะ เออ ใช่
ไปแล้วพี่แอมเบอร์สบายแล้ว
แม่งรวยแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมเราคิดไม่ได้วะ
โบแดงแสลงใจ
ไอ้เหี้ยเราคิดอะไรออกมั้งวะ
อ่ะ อี พี แล้วรู้แล้วพี่ยศเป็นเซลล์มาทั้งชีวิต
ครับผม
ใช่
ครับวันนี้โก้กับ เชษจะสวมบทบาท
ครับผม
ฮะ
เป็นลูกค้ามาซื้อ
ครับผม
เพิ่งเททุ่มเลยได้
อันนี้เกือบจริงเลยนะ
อ่า
อืม
แต่เคียเนี่ยไม่ซื้อจริงๆแค่นั้นแหละ
อ่า
แค่ไม่ได้จ่ายตังค์
ที่
เอามึงมึงบอกกูไม่ซื้อ
ต้องสร้างแรงจูงใจให้ผม กับท่านผู้ชม
อืม
ซื้อรถให้ได้
เออ
มันต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนรถส่วนมากที่มาดูอ่ะ
ยังไง
อืม
ลูกค้า
มีในใจอยู่แล้วป่ะ
เขามีในใจมาอยู่
นี่
อ่
แล้ว
เช่มีในใจอยู่แล้ว
ามีในใจอยู่
เออ
เช่ชอบฮอนด้า
เออ
อ่า
ผมชอบ
ซูซูกิ
ซูซูกิเพราะแม่ผม
เออ
ห้าประตูเพราะห้าประตู
เคยมี แม่ผม
เออ
อ่าอ่าสวัสดี
เคยมี
ชอบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าบทสวัสดี
สวัสดี
พี่สองคนสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
อยากได้เป็นรถแวนไง
โอ้สวยนะ
ไซส์นี้ครับกำลังดีครับ
อืม อันนี้กำลังดีอ่ะ
เฮ้ยแล้วมึงขนเด็กพอวะ
ก็น่าจะพอแล้วสามคนก็น่าจะเอาอยู่
เฮ้ยแล้วคนที่สี่เลิกไปแล้วเหรอวะเพื่อน
คนสี่นั่งหลังคาเพื่อน
โต้ลมมาดิ
กูดูแล้วเสียโชว์ไหมเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเธอบ่นอะไรเดี๋ยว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 มาซื้อรถนี่คุณ
บ่น
เปล่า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 ครับ
บ่นอะไรครับ เออ
เฮ้ยเสียเขาพูดในใจ
เอาแล้วโอเคโอเคโอเค
คิดในใจดังไปหน่อย
ยังไงยังไงแนะนำหน่อยครับ
อันนี้อะไร
นี่ Step Wagon ครับตัวท็อปสุด
ปีอะไรครับอันนี้
ปีโป้ครับ
ปีโป้
ไปยอดหน้าเซลล์ได้ไหมวะ
ออกปีประมาณสองพันยี่สิบสาม
รู้แล้ว
สองพันยี่สิบสี่
อ๋อสองพันยี่สิบสาม
ใช่
คือตัวใหม่ล่าสุด
เฮ้ยฮอนด้าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเชิญวิญญาณพ่อผมเข้าก่อน
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยไอ้ ไอ้ฮอนด้าเนี่ยมันมีแวนกี่รุ่นนะมันไม่มันมีกี่รุ่น
มินิแวนมี รุ่นเดียวครับ
รุ่นเดียวมินิ
Step Wagon
แม่งแม่
แวน
รุ่นเดียว
งแม่งลืมโอเดซี่แล้วไอ้เหี้ย
ออเดซี่ไม่นับเป็นนี่อันนี้นับเป็นมินิแวนโอเคโอเค
นี่ปีอะไร
รถคันนี้ครับปียี่สิบสี่ครับ
อืม นี่โฉมล่าสุดป่ะ
ล่าสุดครับ
นี่คุณชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อยศครับผมชื่อยศสวัสดีครับ
โอเคโอเค
ซื้อเลยโอ้
อย่างมึงซื้อกูดู
นี่กูซื้อยางบิดโตน
อ๋อเพราะยังบิดตอน
อ่ะซื้อเลยไม่ดูอะไรละ
แม่งนี่ท็อปสุดเลยเหรอ
ท็อปสุด
แล้วเรามีตัวโลอะไรขายไหมที่นี่
ตัว low ไม่ได้สั่งครับ
หรอไม่
ใช่
อ๋อ
คือคือโชว์รูมคุณ
สั่งท็อปไปเลยดีกว่าครับ
ท็อปอย่างเดียว
จบไปเลยครับ
อ่ะท็อปมีอะไรบ้างไหนไหนคุณแนะนำให้ผมดูดิ
ท็อปมีอะไรบ้างครับมีมันก็มีประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ
เออสองข้างไหมฮะ
อืมคุณก็พูดไปเรื่อยผมว่ามันก็น่าจะมีทุกๆตัวมั้งสายไฟฟ้า
เออ
ซึ่งเปิดไม่ออกด้วยครับ
เปิดครับเปิดครับเปิดออก
เป็นไงคะ แต่ถามว่าตอนปิดปิดได้ไหมปิดได้นะคะ เหมือนเดิม ถ้าเราออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว เราจะปิดแล้วเราอยากขี้เกียจใช้มือก็ปิดอัตโนมัติเหมือนเดิม
แน่ยาย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีเซ็นเซอร์เฮ้ยระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
มันมีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์
เอ้ยโอเค
เซ็นเซอร์ที่ปิดยังผมผมผมศึกษาใน YouTube มา
อะไรนะครับ
มันมีเซ็นเซอร์
มีเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์อะไรครับคุณลองขึ้นครับ
อันตรายไม่ได้ลองขึ้นดูลองขึ้นดู
ไม่ก็ทางลูกค้าขึ้นได้เลยครับ
เดี๋ยวสัญญาณขึ้นอีกแล้วเนี่ย
เห็นไหมครับ
ไม่ซื้อแม่งเลยเนี่ย
สัญญาณแน่นมากนะครับ
อ่า
สบายไหมสบายไหม
เฮ้ยนั่งดี เฮ้ยบอด
เบาะมันสามารถชิดชิดกันได้
รถกี่ที่นั่งเนี่ย
อ๋อเหรอ
รถนับเป็นเจ็ดที่นั่งครับ
เจ็ดที่นั่งนะ
เจ็ดที่นั่ง
ใช่ครับผมเป็นไฮเบิร์ดครับ
ไฮเบรกคืออะไรครับยก
ไฮบริดครับ
ไปไปเลย
สูงเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นไฮบริดครับ
ไป
ไอ้เหี้ยไม่ปูมาไอ้เหี้ยแล้วมึงเนี่ยกู
อย่าอย่าซื้อแม่งเลยไอ้เหี้ยไฮเบิร์ด
ไฮเบรก
กูแม่งเล่นคนเดียวอีกแล้ว
เจ็ดเจ็ด
โอ้โหตายแล้วไอ้เหี้ย
ทีวันนั้นกูชงของมึงให้หวานเจี๊ยบเป็นน้องเบลไอ้สัตว์ ปล่อยซึมจริงด้วยไอ้เหี้ยแม่งไม่เอากูด้วย
ไอ้เหี้ย
เบาะหมุนได้ไหมเบาะหมุนได้ไหม
บอกบุญได้ไหม
เบาะหมุนไม่ได้ครับเรื่องเบาะหมุนไม่มีแล้วครับแต่
แต่ทำเป็นเบาะชิดได้
ชิดได้
เฮ้ยนี่มันซื้อชิดอย่างนี้
เอ้ยนี่ชิดได้อย่างนี้
นี่โกโก้มันชิดอย่างนี้
ห่างห่างได้ขนาดไหนถ้าห่าง
ห่างห่างอ่ะ
ห่างห่างครับ
เอาทะเลาะกัน
อ่านะยกยกก้านครับก้านก้านก้าน
แล้วคำฝั่งผมอ่ะ
ยกก้าน
ยกขึ้นมาสองจังหวะครับครับผมก้านยาวยกสองจังหวะครับ
การยาว อ่า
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 นั่งดีไหมเทพ
ดีนั่งดีเลย
เบาะเบาะนั่งดีเบาะนั่งดีเบาะเป็นหนังผสม
อ่า
เออเป็น
อาคันทาร่า
โอเคโอเคแต่ว่ามันก็ไม่ได้นั่งสบายเหมือนอัลฟาดนะ
เออ
อ่า
น้ำลายเหรอ
นี่ คุณลูกค้าอันนี้มันจะเล็กลงกว่าอาพานิดนึงครับเหมาะกับการขี่ขับเองอะไรเงี้ยกับครอบครัว
เออ อ่าฮะ
เฮ้ยรูแอร์นี้ไม่เอาได้ไหมผมไม่ชอบถ้าเกิดผมซื้อผมไม่เอารูแอร์ได้ไหม
อะไรนะครับ ถ้าลูกค้า
มันเป่าลงหัวผมไม่ชอบ
ลูกค้าต้องการจริงๆเดี๋ยวผมอุดให้ได้ครับ
อ่า
แต่จะมีพลาสติกเป็นรอยหน่อยนะครับ ไม่ได้ว่ากันนี่เสียบุญชมนี่หว่า
โอ้โห มึงก็พยายามเนาะ
เอ้นี่คุณลูกค้าชื่ออะไรกันบ้างครับ
อ๋อผมชื่อเชษครับ
มามาเอาชื่อเชษสวัสดีครับนี่คุณคุณเชษสวัสดีอันนี้คุณคุณชื่ออะไรครับ
ครับอันนี้คุณโกโก้ครับ
โตโย่ฮะ
คุณโตโย่
นี่นั่นแน่
เอาพูดดีๆนะเก้าอี้ของมึงนะ
กระแสมา เฮ้ย
เอาขอเสียงให้กับคนชอบ Honda Step Wagon หน่อยได้ไหม
กูอยากชอบ
เออ
ว่าเทปนี้ออนเนี่ย inbox มาแน่
เฮ้ยนั่งเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังโอเคนะ
โอเค
สบายไหม
แต่
ถือเป็นรถ
สบายไหม
ตอนนั้นใส่ผมนั่งได้สองคน
อืม
เท่าคันนี้หกคน
สองคน เขาตีเป็นเจ็ด
เขาตีเป็นเจ็ด
ในการจดทะเบียน
ก็หก
ก็กูรู้ อ๋อขอโทษลืมลูกค้า
ขอเสียงให้คนโดนเสียวด่าหน่อยได้ไหม
ไอ้เหี้ยโตโย่กู
โอ้ย
ข้างหลังมีที่วางแก้วนะครับ
ที่วางแก้วครับมีครับ
มี
พร้อม
power outlet เป็น Type C
เดี๋ยวนี้เป็นน่าจะมีทุกรุ่นแหละ
อ่า
มีที่จุดบุหรี่แอร์สองตอน
อืม
เบาะหลังนี่พับเก็บได้นะครับ
โอ้มีแอร์นี่จบเลยอ่ะ
ถ้าไม่ใช่เบาะหลังพับเก็บได้
โอเค ไม่มีทีวีนะ
ไม่มีจอหลังครับ
ติดเพิ่มได้
รุ่นนี้จะไม่ค่อยติดกันครับ
ถ้าจะติด
大画面のモニターをつければ、お子様が喜ぶのはもちろんのこと、ちょっ
มีเบาะอุ่น
ก็ผมจะติดผมมีตังค์ขอเสียงให้คนชอบดูทีวีหน่อยได้ไหม
ส่ง เฮ้ยส่งแขกเว้ย
<laughs> มีอุ่นตูดด้วยเหรอ
มีอุ่นตูดด้วยครับผม
มีอุ่นโตมีอุ่นโตโอเคข้างหลังหน้าโอเคนะ
เออ
ครับผม
เฮ้ยโอเค ใหญ่
ฝาท้ายไฟฟ้า
รถไฟฟ้าครับเบาะพับเก็บเรียบได้
ใส่ของได้โอ้
โอ้หลุมนี่ลึกเว้ย
หลุมลึกหลุมลึก
หลุมลึกเนี้ยมันสามารถทำให้เป็นแฟลตได้เว้ย
ยังไง
ใช่ครับ มันรู้เยอะกูอีก
เฮ้ย
อ่าถูกต้องครับ
โอ้ โห
ขนรถป๊อปได้นะ
อื
เออ
ม
อู้
โอ้ขนรถป๊อปได้เลยอ่ะ
เฮ้ยใบสมัครงานเว้ย
<laughs>
อ่าดูฝาท้ายปิดไฟฟ้าไหมลองปิดดู ปิดปุ๊บ อุ้ยลืมของ
นั่นแน่แน่โอเค
นั่นแน่
ระบบปลอดภัยถือว่าดี
ระบบมีครับเป็นระบบ
เห็นไหม
กันครับ
ไม่ใช่คุณลูกค้าจะรับเลยไหมฮะอ๋อลืมไปไอ้เหี้ยกูซื้อ
รับ ลูกลูกค้าจัดจัดไฟแนนซ์เลยไหมครับ
อ่ารุ่นนี้เป็น
เออ
premium line นะเป็น
พรีเมียมไลน์ครับ
สปา
Stepwgn Spada
สปาด้า
สปาด้า
อ่า
เป็น อี เอช อี วี นะ
ใช่ครับขับเคลื่อนล้อหน้า
ขับเคลื่อนล้อหน้า
อธิบายหน่อยครับอี
ครับผม
เอช อี วี
ไอไฮบริดก็ยังเป็นเครื่องเครื่องกับไฟฟ้าครับแต่ อีเอช
เออ
อี วี เนี่ยเกิด
เป็นมอเตอร์ป่ะ
เครื่องเครื่องไว้ปั่นไฟฟ้าเข้าหรือเปล่า
ใช่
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 เครื่องยนต์ สองพัน ครับ
สองพันนะ
สองพัน
สี่สูบครับ
สี่สูบร้อยแปดสิบกว่าแรงม้า
ถูกต้องครับโลมอเตอร์
มีไว้ generate มอเตอร์อย่างเดียวมีไว้ปั่นไฟ
ครับผมใช่ครับ
รหัสเครื่องยนต์เป็นอะไรพี่ยศอันนี้
อย่างเดียว เค ยี่สิบ บี ยี่สิบห้า ผสม บี เอ็ม แม่งเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้สัตว์กูก็จะ
กู กูจะ
เชี่ยอะไรมึง
กูจะตายเพราะรหัส
เออ
เครื่องยนต์มึงนี่แหละ
อ
เออื
ม
ถ้าลูกค้าจะเอาจริงๆเดี๋ยวติดจอได้นะครับกล้องรอบคันมีครบนะครับ
อ๋อ เอาเหรอ
จะบอกท่านผู้ชม ที่ไม่มีจอนี่เพราะมันเป็นวิทยุญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อืม
ต่อให้คุณมี
ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
คือคุณจะเอาวิทยุญี่ปุ่นก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้ผมมีสั่ง
เราก็มีให้
อืม
ให้ได้
สั่งให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันใช้อะไรไม่ได้
ใช่ครับ
อ่านไม่ออกด้วยเพราะวิทยุญี่ปุ่นถ้าใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแม่งเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้
ใช่ภาษาญี่ปุ่นอะ
ไม่ได้ครับ
ใช่
มันไม่มีโหมดเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้
ถูกต้อง
มันเป็นตัวขายในประเทศเขาเพราะฉะนั้นวิทยุมันจะเป็นญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นทำไม
ใช่
Grey Market คือภาพที่ออกไปไม่มีวิทยุเพราะมันจะต้องใส่วิทยุที่เป็น after market ใส่เข้าไปให้ท่านผู้ชม
ใช
ฮะ
แค่นั้นเองสองพรมพื้นไปไหน
่ ผมพื้นยังไม่ได้ใส่ครับ
เออ
อ่าจะมีมา
เราจะมีให้ลูกค้าอยู่แล้วครับ
ที่ชอบตรงนี้นะ
ชอบตรงนี้อะ
นี่แผงแอร์ control แอร์นะครับเกียร์เป็นเป็นใช้กดปุ่มเอาแล้วครับ
อืม
อารมณ์เหมือน ซี อาร์ วี บ้านเราเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะ
ก็แนวๆเดียวครับกล้องสามารถกดตรงการปัดได้เลยครับ
เฮ้ยเออเนี่ยมีคาเมล่าเลย
อ๋อ
อ่าถ้าเราใส่จอปุ๊บมันจะขึ้นเลยครับ
เล่นวอต
ใช่ครับผม
อื ม
ระบบ Honda Sensing มีครบหมดครับช่วยเบรกอะไรมีครบหมดครับ
นี่ก็จะ
โอ้เนี่ยมี
นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
อุ้ยจอก็เหมือนอ่าพวก Civic เอฟ
สสตาร์ทได้นะครับสตาร์ทได้
อี น่ะเห็นไหมเป็นรุ่นใหม่ไปแล้ว
ว้า ว สตาร์ทได้
ก็เหมือนพวก เอฟ แอล ห้า เหมือนกันนะ
สตาร์ทได้ครับสตาร์ทได้
จอเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
อืม
มี control แอร์หลัง
ถูกต้องครับ
อ่า ก็ดูใช้งานง่ายนะ
ใช่
อืม
ใกล้มือป่ะพี่
อ่า
ใกล้มือ
อ่า แก้วเปิดประตูตรงนี้เปิดฝาท้ายมี traction control off ด้านหน้ามี power outlet มี ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ข้อเสียของญี่ปุ่นปัจจุบันนะที่เก็บของทำมาก็จริงแต่ใส่หาอะไรไม่ได้
อืม
อืม
บุหรี่ไฟฟ้า
คุณจำได้ไหม
ไอ้สัส
ที่เราไปพีอุสอะ
เอาอีกแล้ว
ที่เราไปพีอุสอะ
มีแต่ใส่อะไรไม่ได้
มีนะใส่ไม่ได้
อ้าวเหรอ
ใส่จะใส่มือถือก็ปิดไม่ได้จะใส่นี่ก็ไม่ได้จะใส่นั่นก็ไม่ได้ใส่นี่ก็ติดจะวางอะไรก็ไม่ได้เหมือนมีไปงั้นน่ะ
อืม อืม
ออกมา
เออ
ให้รู้ว่ามี
งั้น
แล้วก็เก๊ตรงเนี้ยยิ่งนับวันรถใหม่ยิ่งเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเออขอดูเครื่องหน่อย
เออใช่ใช่ใช่ เออ ดูเครื่องยนต์หน่อยดูเครื่องยนต์หน่อย
ไปดูเครื่องยนต์หน่อย
เดี๋ยวราคาเรามาสรุปตอนท้ายหน้ามันดูแบบล้ำมะเนาะ
คุณเซลล์ เปิดทีเดียวได้ครับไม่เหมือนคนบางคนครับเปิดไม่ค่อยได้ครับ
อืม
แต่แต่ประเด็นคือที่ค้ำอยู่ไหนครับ
นี่ครับถ้าเป็นงูเห่าฉกเข้าเบ้าตาไปแล้วครับลง
นี่ครับ
อ๋อเขารู้นี่ครับผม
เออรูนี้ครับผม นี่ที่ฉีดน้ำกระจกไม่อยู่บนนี้นะ
อ่
อ่าฮะ
อยู่ในก้านแล้ว
า อยู่ในการหมดแล้ว
เออ
รถปีอะไรนะขออีกที
กี่กล้องละ สองพันยี่สิบสี่ครับผม
เครื่องกี่แรงม้านะ
ยี่สิบ
ร้อยแปดสิบสี่แรงม้าครับ
ร้อยแปดสิบแรงม้า อืม
เอาจริงๆนะครับมึงบอกกูแต่เมื่อวานกูต้องนอนท่องครับ
ราคาเท่าไหร่
สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับ
สองล้านสองแสน
มีส่วนลดไหมมีส่วนลดไหมผมพอดีเพื่อนผมอยากจะ
เอ่อถ้าคุณลูกค้าจริงๆเดี๋ยวผมมี
ซื้อไปให้ เด็กที่เชียงใหม่นั่ง
มีส่วนลดให้อยู่แล้วครับ
ฮะ
อ่ามีของทงของแถมเดี๋ยวต้องมาสรุปของแถมก่อนครับว่ามีคุณลูกค้าอยากได้
อ่า
แถมได้บ้างแถมได้บ้างล่าสุดล่าสุดขายคันก่อนที่แถมได้ไป
อะไรบ้าง ก็แถมจริงๆก็มีประกันภัยจดทะเบียนอะไรอย่างนี้มีนะครับมีมีครับคุยกันเคส
โอ้
by เคสนะครับ
น่าสนใจ
ล่าสุดแถมลูกน้องไปคน
ว่า
อืม
วันนั้นย่าผมมาซื้อที่นี่ไป
โอ้แถมลูกน้องไปเลย
แต่ไม่ใช่คุณยศบริการนะน้องพี่คุณพี่ผู้หญิงนั้นบริการ
โอ้แถมลูกน้องไปเลย
เออจนทุกวันนี้ไปล้างรถอยู่ที่บ้านละ
โอ้
แล้วตกลงคุณมีเด็กที่นู่นจริงเหรอครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ฮะ
โอ้ยโทษ
ไม่ใช่มัน ไม่ใช่มัน ราคาเท่าไหร่นะ
สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท
สองล้านสองแสน
ต่อรองราคากันได้
ไอ้ถ้าผมอยากได้อีกคันหนึ่งอะซื้อสองคันได้ไหมที่คุณอยากได้
ต่อรองกันได้กันได้ครับ
คันนี้ของกูคันนี้ของกู
อ่าอ่าอ่าไปไปไปดูคันนี้ไปดูคันนี้
อะไรอะไรนะ ไหนไหนลอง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 ขายให้ผมดูดิลอง
ไม่อ่านบท
เอ้ย
ขายให้ผมดูดิ
คุณหลอกไม่ได้นะ
สมัยผมเด็กๆเนี่ยแม่ผมใช้ซูซูกิคาริเบียน
ครับ ครับผม
ป้ายแดงเลย
ครับผม
เป็นตัวตู้ปลา
ตู้ปลาก็คือนี่ตู้ข้างหลัง
นี่เป็นแคริบอย
เป็นแค
จาก
อืม
ริบอย
โรงงานแล้วก็เป็นกระจกใหญ่ๆ
อืมแคริบอย
ผมก็เลยอยากย้อนอดีตวันๆสมัย
อืม อืม
อืม
ที่แม่ขับรถไปส่งผมที่โรงเรียน
อืม
ครับผม
เดี๋ยวคุณอธิบายมาดิมันเป็นยังไง
คันนี้แต่คันนี้มันพิเศษกว่าครับ
ยังไงยังไง
ยังไงครับ
คันนี้มันเป็นจิมมี่ห้าประตูครับ
ผมจะเอาคาริเบียน
โอ้โห
คาริเบียนคุณเชิญ
มึง วินเทจซะด้วย
เต็นท์แถวนู้นน่าจะมีครับ แต่คุณอยากได้ผมหาได้ครับคาริเบียน
ก็ผมจะเอาคาริเบียนผมไม่เอาจิมนี่
เดี๋ยวผมหาให้
เออ
อ่าล้อขอบอะไร
ขอบสิบห้าครับ
อืมสิบห้านะ
อ
ครับผม
ืม
ยางยางเบอร์อะไรยางเบอร์อะไร
เนี่ยมันก็พูดให้กูตอบไม่ได้ว่ายางเบอร์อะไรเดี๋ยว
ยางเบอร์อะไรยางเบอร์อะไร
ฮะ
หนึ่งแปดห้าป่ะ
หนึ่งเก้าห้าห้าสิบ
อันหนึ่งห้า
แปดแปดสิบด้วยเหรอ
เออ
แปดสิบสิบห้า
แก้มสูงแล้วพี่
จริงดิ
คือบ้านพี่เป็นหมู่บ้านที่มีม้าอยู่ข้างหน้า
เอ้า
อ๋อ
มีไม้กี่ตัวพี่
บางวันก็ สองตัวบางวันก็ล้านตัวแล้วแต่แล้วแต่วันแล้วแต่ที่สน
ตอนนี้เหลือตัวนะขาหาย ยามหน้าหมู่บ้านเด็ดเดี่ยวเลย
ว่าเทียบนี้น่าจะออนที่อื่นอ่ะดูแล้ว
แล้วที่ห้าประตูนะธรรมดาผมเห็นสามประตูในหมู่บ้านผมมีคนขับอยู่
เชิญคุณเชิญ สามตัวมีครับสามตัวเราก็มีครับเราก็มีครับแต่เรา
อ๋อนี่อ๋อนี่เป็นตัวยาว
เรานำเสนอลูกค้าเผื่อเพิ่งออกใหม่ครับ
นี่เพิ่งออกใหม่นี่
โอ้
ได้ปีหนึ่งครับ
นี่เพิ่งออกมาเลยล่าสุด
ใช่ครับ
บ้านเรามีเยอะไหมห้าประตู
นี่
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
อันนี้ดีเว้ย
โอ้ห้าประตูก็เท่เนาะ
คาริเบียนมึงจะไปเอาอะไรเยอะ
คาริเบียน ซูซูกิไม่แพงหรอก
ดูไปก่อนครับเชิญนั่งไปก่อนครับตามสบายครับ
ฮอนด้าแพงกว่าเยอะ
เนี่ย ทำไมทำไมจิมนี่มีพรมชิ้นวะ
ไอ้นี่ก็ตั้งใจถามแล้วด้วย ไอ้เหี้ย
ผมก็เฮ้ย
มึงก็เออ
มันมันมันก็ให้มาซะดื้อๆเลยครับ แต่คันนี้มีจอมาให้
อ่า
นะ
เออว่ะ
เพราะคันนี้ไม่ได้ผลิตที่ ญี่ปุ่นครับ
วันนี้ไปที่ไหนครับ
อินเดียครับ
เอ้า
อินเดีย
อินเดียครับผม
อินเตอร์เดีย
ได้
อินเดียครับผม
งั้นแสดงว่าสามประตูแพงกว่า
ถูกต้องครับมันก็ไม่ถูกมากเพราะว่าว่ามันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง อ๋ออินเดียก็อ๋อแต่อินเดียก็ไม่ได้อยู่โซนเดียวกับเอเชียนี่
อืมใกล้เคียง
เขาเขาผลิตจากอินเดียแล้วส่งไปให้ญี่ปุ่นแล้วเราเอากลับจากญี่ปุ่น
แล้วญี่ปุ่นก็ส่ง
เอ
ใช่ครับผม
โอ้ทำไมไม่ซื้อที่อินเดียแล้วส่งเข้ามาเลย
อ
คุยกันนายไม่รู้เรื่อง
ทำไมคุยไม่รู้เรื่อง
อ่ะอินนี้จะกินโรตี
นี่เหมือนคาริเบียนเลย
อืม
หน้าจอเหมือนกันไหมกายกาย
เหมือน
เหมือน
ตัวสามประตู
กันเหมือนกันเหมือนกันหมด
กันครับเหมือนกันเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
เหมือนกันครับ
เป็นสตาร์ทได้เหรอ
สตาร์ทได้โด คุณ
โอ้
ลูกค้าต้องดูรถได้ครับก่อนจะซื้อ
เป็นรถที่น่าขับนะ
นั่งขับครับโอ้ยเหมาะนะครับเหมาะคุณผู้
เฮียปอไง
เหมาะคุณผู้ชายมากนะครับ
อืม ก็เดี๋ยวว่าห้าประตูเท่ว่ะ
เฮ้ยแสดงว่าเขาเซ็ตช่วงล่างนี้นิ่มกว่าสามประตูเลยเนี่ย
นี่มีเลยพอกันเหรอครับไม่น่าเชื่อครับมือมือดันได้
ไม่นั่นไอ้นั่นแข็งปักเลยนะ
เหมือนกั
เออเหรอ
น
เอาปีเขายกนิ้วให้กันจากนั้น
โอ้โหคนต้องใจรักจริงๆครับ อ่ะเดี๋ยวเหรียญหมดแล้วมึงหยอดใหม่เถอะ
เย้
ไอ้ลองปิดดูมันแคบปะ
แคบไม่แคบไม่แคบไม่แคบ
อ่ะลองปิดคุณคุณลูกค้าลองปิดดูครับ
บอลหลังเป็นไงบอลหลังห้าประตู
ได้ไงอยู่แต่ก็แคบนิดนึง
แคบว่ะ
แคบ
พอพอพอผมไอ้คนตัวใหญ่ปั๊บติดนี่เลยคือทางขา
เจ็บ
ไม่ได้อ่ะ
อืม
แต่คนที่ซื้อได้หุ่นเท่าพี่เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
อืมแต่ผมก็ชอบนะผมชอบมากกว่าตัวสองประตูนะ
อือฮึ
เพราะว่าตัวห้าประตูผมว่ามันมันตอบ
นั่งหลังเป็นไง
สูง
โจทย์ได้ดี
ใช่ครับผมอรรถประโยชน์ดีกว่า
เอ่อเท่าที่ทราบ
ได้อยู่แต่ว่ามันมันก็
ครับผม
คุณยศผมศึกษามา
เอียงหรือเปล่า
มันจะมีเครื่องยนต์หลายตัวนี่
เออ
ถูกต้องครับ
ไอตัวนั้นก็มีตัวเครื่องหกร้อยก็มีใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่บ้านเรานำเข้ามาเป็นเครื่องยนต์กี่ซี
ผมนำแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับ
พันห้าจะขาย
โอ้
ครับผม
ง่ายกว่า
ร้อยสองแรงม้าครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นหกร้อยราคาจะถูกกว่าเยอะไหม
ถูกกว่าเยอะพอสมควรครับ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องพันห้านี่เท่าไหร่ราคาเต็ม
อันนั้นคือราคาเต็มอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ
แล้วถ้าเป็นตัวหกร้อยอ่ะร้อยซีซี
หกร้อยเราไม่เคยทำเข้ามาครับ
สมมติว่าถ้าเฉลี่ยประมาณราคา
อ่าผมเฉลี่ยไม่ได้ผมต้องเช็คภาษีก่อนครับ
โอเค ดีทุกอย่างที่ไว้กระจกมองหลัง
ทำไมอ่ะ
คลาสสิกไงครับ
เฮียโคตรง่อยเลย
แครี่ไงแค
คือมึง
แค
รี่
มึง
รี่ไง
ไง
ให้มาเป็นออโต้กูก็ไม่โกรธนะ
คุณ แคริเบียนไง
แครี่ไง
แคริเบียนไงแต่เป็นหนึ่งอีกหนึ่งเรือธงที่ขายดีนะครับ
เออจริงว่ะ
เป็นรถที่ขายดีที่สุดใน
อืม
ใช่
ญี่ปุ่นนะซูซูกิอ่ะรุ่นเนี้ย
ใช่
บ้านเขามันไม่แพงไง
อย่างอื่นอาจจะเงียบไปไอ้นี่ยังไปได้เรื่อยๆเว้ย
โอ้
All grip all grip
มีคนไปแต่งเยอะเป็นเป็น baby G-Class ก็มีนะ
เป็นจีเยอะห้า
ได้
เยอะครับใช่เป็นบาบัสก็มีนะ
ประตู
อืม
เออลูกค้าชอบเว้ย
เออ
ลูกค้าพับเองใหญ่เลยเว้ย
ซื้อแน่ซื้อแน่คนนี้ซื้อแน่
คนนี้ซื้อแน่เว้ยเฮ้ย
เขาชอบพับเบาะหลังนะไม่เป็นไร
ได้
เฮ้ยลูกค้าใกล้เว้ยลูกค้าคนนั้นใกล้จบเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกน้องมาดูแล
เออ เออ ตืดตืด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับต้องปิดเองครับ
เออ
โอ้โหมึงดู
คลาสสิก
ตัวเป็นคลาสสิกพี่
จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าเอ้ยเฮียมาติรถพี่เจ๋งซูเปอร์จี
เขาเอาดิบๆไง
ไม่ได้มาตี
คือ ถ้าอยู่ญี่ปุ่นคันไม่กี่บาทบอกเลยว่าคันไม่กี่บาทเลยนะ
ไม่แพง
อืมไม่แพง
ไม่ไม่ไม่ข้ามล้านเลยอ่ะไม่
อืม
ใช่ใช่ไม่ข้ามหรอก
ข้ามล้านบาทไทยเลยการประกอบรถเนี่ยมันก็เลยจะเป็นท่านี้ครับเพราะมันก็ลด cost ทุกอย่างว่านี่คือรถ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 ใครก็ซื้อได้ที่ญี่ปุ่น
ถูกต้อง
นะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราภาษีเยอะขึ้นมันเขาเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์มาว่า ประเทศไทยแม่งเก็บแต่ภาษีอย่างงู้นอย่างนี้ ต้องมองสองมุมไม่เก็บภาษีแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาบูรณะประเทศ
ใช่
ถูกต้อง
มันต้องมองหลายๆมุมนะ มุมคนชอบรถก็จะไม่ชอบที่
อืม
อืม
เก็บภาษีเรื่องรถเยอะเกินไป
ใช่
นะครับเยอะมากจนเกินไปจน จนคนไทยไม่สามารถซื้อรถดีๆได้
ใช่
อืม
อย่างเช่นถ้าวันนี้รถปรับเพดานภาษีลง คนที่เคยขับ Accord Camry จะขับ Benz บี เอ็ม ทันทีนะ
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
คนที่ขับ Benz บี เอ็ม อยู่แล้วจะไปขับ Supercar Entry
อ่า
อ่า
ต้องใช้คำว่า Entry นะ Entry Supercar ทันทีนะ คนที่ขับ Entry Supercar อยู่แล้วจะไป Supercar เต็มดอกเลยนะ
อืม
ถูกต้อง
คนที่ขับ Supercar อยู่แล้วจะกลายเป็น Hypercar ในทันทีนะ
อืม
ถูกไหม
ถูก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 
แต่ทั้งหมดเนี้ยคุณต้องย้อนกลับมาด้วยทุกอย่างถูกแพงเราไม่มีอำนาจตัดสินใจมันก็อยู่ที่ผู้ใหญ่
ใช่
ของบ้านเมือง
ของบ้านเมืองเรา
ในการปรับมานะครับ
แต่เราก็จะเอาแต่รุ่นดีๆมาขายแล้วกันรุ่นรองเอามาขายแล้วก็ตอบลูกค้ายาก
อ่า
เข้าใจเกรอย่างซูเปอร์จีเราไม่เอารุ่นกลางรุ่น low มาขาย
มันก็เป็นการวัดดีกว่า
ท็อปเลยทีเดียว
top ทีเดียวดีกว่า
ยกเว้นไอ้รถที่ตัว low แล้วขายได้อย่างเช่น เอฟ ที แปดหก เนี้ย จีที
อ่า
แปด
อืม
ใช่
หก ที่เป็นตัว เอ็น วัน ตัวตัว low ตัวขาวกระจกดำ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ล้อกระทะอืม
อย่างเงี้ยคนเล่น
อืม
อ่าอย่าง อี เค สมมติถ้าถ้า อี เค ไนน์ ออกวันนี้ก็คงเอา อี เค ไนน์ เอ็นวัน
เอ็นวัน
เอ็น วัน ถูกต้อง
อ่ามาขายกันถูกไหมมันจะไม่มีแบบนี้อ่ามันจะไม่มีมัน
นี่ไม่ใช่ไม่มีรุ่น low นี่ก็มีรุ่น low
รุ่น low ก็มี
นี่
น่าจะเป็นมือหมุนเลยมึงกระจกอะ
มือหมุนไฟหน้าไม่ แอล อี ดี อะไรเงี้ยเออ
อ่าอะไรอย่างงี้ก็มีก็มีคันนี้ส่งราคาเท่าไหร่ครับเซลล์
นี่คือตัวท็อป
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับผม
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
ครับผม
มีคำถามต่อมานะพี่ยศ
ครับผม
มันจะมี แฟนๆหรือคนที่ผ่านมาดูก็จะบอกว่า ทำไม ทำไม ซูซูกิประเทศไทยถึงไม่เอามาทำ
อืม
เมื่อก่อนผมไม่มีความคิดนะผมก็จะคิดแบบนั้น
แต่มีนะเขาเอามาทำอยู่นะ
แต่วันนี้พอรู้ทั้งหมดเนี่ยจากพี่ๆในวงการรถยนต์นะต้องขอบคุณเลยนะพี่ๆหลายๆท่านเลยนะครับในวงการ
อืม
มันไม่ใช่ว่า แล้วมันจะมานะ
อืม
การจะเอารถแบบนี้มาจากญี่ปุ่นต้องขอซูซูกิ Japan นะ
ถูกต้องครับ
โตโยต้าต้องขอโตโยต้า Japan นะ ว่าจะเอามาแล้วเอามาต้องเปิดลายผลิตนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะในไทยมี demand เท่าไหร่
ใช่
รอบประเทศไทยมี demand รุ่นนี้อีกเท่าไหร่เพราะ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ทำในประเทศแล้วขายแค่ในประเทศนะเว้ย
ถูกต้อง
ไม่ต้องวางแผนว่าเปิดโรงงานในไทยเอารุ่นนี้เข้ามาสมมติเอาพรีอุสตัวใหม่เข้ามาไทยผลิตไทยต้องส่งออกอินโดมาเล
ถูกต้อง อ่ามาเล
อืม
สิงคโปร์
สิงคโปร์
อืม
เวียดนามพม่า
แถวนี้แหละ
แถว Southeast เนี่ยหมดเลย
ถูก
ด้วยเพดานภาษีบ้านเรามันต้องเอามันต้องเอารถพวกนี้มาเปิดโรงงานในบ้านเรา แต่ทุกตอนนี้มันเป็นมันเป็นกฎหมายใหม่ใช่ไหมเอเชียใช่ไหมถ้าจีน
ใช่ครับ
เป็นถ้าเป็น
ไม่มี
อี วี
อืม
ภาษีแม่งคือ
ศูนย์
ศูนย์
no tax
แต่สุดท้าย กลับมาเรื่องที่สำคัญ ไม่ว่าจะไฟฟ้า หรือสันดาปเดี๋ยวแม่งจะมาพิมพ์ข้างล่างกันละ
อืม
ว่าเหม็นควัน คือหยอกกันขำๆไม่ว่ากันแต่ใครเลือกใช้รถแบบไหน
อืม
ก็ใช้กันไปครับ
ตามความถนัด
ส สบายใจสันดาปก็สันดาปล้วนสบายใจสันดาปแบบ
ใช่
อี เอช อี วี อย่าง Step Wagon
อืม
ก็ใช้ไป
อ่า
หรือจะเป็นไฮบริดก็ใช้กันไป
แล้วแต่ชอบ
อืม
ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก
อืม
ไม่ต้องไปขิงกัน มันเรื่องปกติ
ถูกต้อง
รถเก่ารถใหม่ก็วิ่งอยู่บนถนนสายเดียวกัน
ใช่ครับ
จุดมุ่งหมาย
ที่เดียวกัน
ถูกต้องใกล้เคียงกันเสมอมันก็ฝากไว้ด้วย ส่วนตัววันนี้เคยคอนเทนต์ให้คะแนนเซลล์ กูให้พี่ยศศูนย์
ห้าไป <laughs> ส่วนมากลูกค้าผมก็จะมันก็จะแบบดูมาแล้วไง
ศึกษามาแล้ว
ศึกษามาแล้ว
อ่า
ศึกษามาแล้ว
ต้องต้องบอกอย่างนี้ลูกค้าผมจะ
คุณแค่มีหน้าที่เสนอราคาที่เร้าใจ
เสนอราคาที่เราใจกับ
อืม
สะกิดติ่ง
กับโปรโมชั่น
ring my bell
ออปชันที่ตรงประเด็นเขา
อ่า
เออ
เขาก็จะมีราคาในใจมาแล้ว อาจจะแบบมีการเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่เช็คอย่างหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่ได้บอกพี่ยศนะ ผมบอกท่านผู้ชมเช็คอย่างหนึ่งการซื้อรถนำเข้า grey market นะ หลังจากที่ผมเคยซื้อที่บ้านหนึ่งคันถ้วนเลย เต็มๆในชีวิต
อืม
วิธีการซื้อรถ grey market ให้ได้ราคาถูกแน่นอนทุกคนต้องเช็คราคาหลายๆ grey อยู่แล้วหลายๆตัวแทนอยู่แล้วสมมติว่าคุณคุณเจอราคาที่มันใกล้เคียงกันหมด
ถูกต้องครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ราคาใกล้เคียงกันหมด
ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก
วิธีให้มันได้ถูกอ่ะ คุณต้องพร้อมซื้อเลย เงินสดนะ
อืม
ถ้ามีเงินสดพร้อม
เงินสด
หรือถ้าดาวต้องดาวเยอะหน่อย
อืม
คือดาวแล้วเซลล์ไม่ต้องลุ้นว่าไฟแนนซ์จะผ่านไม่ผ่านนะ
ถูกต้อง เพราะ
ล้านเจ็ดกูดาวเลยเจ็ดแสน
อืม
อืมยังไม่ผ่าน
อย่างเงี้ย ได้เรื่อง
ผ่านเลย
ผ่านเลย
แล้วเวลาคุณบอก เฮ้ย พี่ขอ สิบหกได้ไหม
อ่า ถ้าอย่างนี้คุยกันได้
สิบหกแล้วก็ขอประกันชั้นหนึ่ง แล้วก็ service อันนี้ใส่
เราก็จะไหวเท่าไหร่เราก็จะบอกลูกค้า
อ่าถูกป่ะ
เออ
ไป อ่าถูกต้อง
แต่ถ้าคุณมาถึง เอ้าล้านหก ดาวสี่หมื่น
ก็ดาวไม่ถ่ายนะครับ เพราะ
มัน
<laughs> ไม่น่า
มันดาว
มันมันหรือดาวน้อยดาวสองแสนเนี่ยมันมันมัน
ได้นะ เออ
ไม่มี
ยาก มัน
คือต้องบอกว่ารถเกมมันบังคับดาวเยอะ
อ่า
ขั้นต่ำเท่าไหร่พี่
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือส่วนใหญ่เนี่ยดาวเยอะๆไปเลย
ใช่
อืม
หรือไม่ก็เงินสดไปเลย ผมมีเงินในกระเป๋ามาล้านห้าผมว่าบางศูนย์ได้
อธิบายว่ามันก็จะมีรถที่ข้ามปี
อ่า
เป็น production เก่าที่เรา
อ่า
อืม
อยากขายทิ้ง อาจจะทำราคาได้ถูกลง
อ่า
อย่างเงี้ยทำได้
อันเนี้ยมันเป็นสูตรนะ
อ่า เป็นสูตร
การซื้อรถนะ ไม่ใช่ grey market อย่างเดียว รวมถึงรถ second hand ด้วย
อืม ถูกต้อง
รวมถึงรถ second hand ด้วย ต่อเขาต้องซื้อนะครับ
ใช่
ครับ ต่อแล้วเดินหนีกันอย่างนี้นะครับ
อ่า
ติติเพื่อต่อนะครับ
<laughs>
พี่ชมนานไม่เอานะครับ
เออ
กับพี่บุญชมไม่เอานะครับผม
อ่า
<laughs>
บางทีชมนึกว่าจะซื้อนะครับเดินกลับเฉยเลยครับ
ชมอยู่นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นมาซื้อกันได้นะครับหนึ่งก็คือ
แวะแวะไม่ได้ครับ
ใช่
Step Wagon ราคาเท่าไหร่นะ
แวะไม่ได้ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นครับ
สองล้านสองแสนเก้าหมื่น
ราคานี้
หนึ่งหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นครับ
แล้วก็ถ้าไม่ชอบมีสามประตูคันนู้น
ใช่ครับผม
อืม
เท่าไหร่
ตามประตูคันนั้นน่าจะรู้สึกประมาณล้านเจ็ดหน่อยๆครับ
สีขาวอีกคัน อืม
Honda E
Honda E ยังอยู่สองล้านหน่อยๆครับ Honda E มาคุยกันดีกว่าครับ
เทสลาไม่ต้องคุย
เทสลา
เทสลาจุกขี้ฮะ
เชด้าพะโลยนงครับ
ที่เหลือรถซิ่ง
ส่วนเจ ดี เอ็ม ทั้งหมดนี้ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
ไม่ขายครับ
ไม่ขายครับ รถของพี่เจ๋ง จอดเป็นลมลมโพลมไทร
ใช่ครับ
เป็นอนุสาวรีย์ตอกย้ำตัวเองว่าเล่นอะไรอยู่
ถูกต้องครับ
ลงมาก็จะเห็นเลือดตัวเองที่วางกองอยู่ตรงนี้
แล้วทุกครั้งที่เขามีรถอย่างนี้ออกมาเขาไม่ขับสักทีครับ
อ่า เขาไม่ขับนะครับเพราะฉะนั้นรถใหม่ๆติดต่อได้รวมถึงรถที่สามารถออกใหม่ที่ต่างประเทศสามารถเข้ามาติดต่อพี่ยศได้
ต่อได้ครับ อืม
อยากได้แบบไหนบอกได้หมด
ได้ครับ โทรมาโทรมาได้
ได้ around the world
ใช่ซุปเปอร์คาร์ก็ได้นะ
ยัน hypercar ก็ได้
เออได้หมด
จริงๆถ้า hypercar คุณกล้าซื้อผมก็สั่งให้ได้
เออ
hypercar ก็ได้นี่ผมสั่งไปแล้ว Pagani
เฮ้ย
เอ้ยล่าสุดทางปากานี่โทรมา
เอาว่าไง
เอา
เขารออะไรอะไรนามสกุลคุณอยู่เขาจะเซ็นให้แล้วเลยยังไม่
อ๋อ
เออ
ได้เซ็นไงเขารออยู่
บอกไปเลย ใบหนาด
อะอะไรนะ
ใบหนาด
คุณช่วยพิมพ์ภาษาอังกฤษให้ด้วยได้ไหม เดี๋ยวตกหล่นอะไรผิดพลาดประการใดจะผิดนะครับ
<laughs> รวยนะ
เลยนะครับ
ปีเลยใบหนาดเอ้ยขอก๊อปชื่อเขาหน่อยว่าไอ้เหี้ยเผื่อแม่งอ่านอ่านจะเป็นใบหยกกูสบายเลย
ตอนนี้ใบหยกบอกเลยว่าตั้งแต่ซื้อซูเปอร์คาร์มาไม่ค่อยดังครับ
นะฮะ
ตอนมาเป็น เจ ดี เอ็ม ปีปีเลย
ดัง
ดังทั้ง
บอกว่า
พุ่งกระจายใช่
โลกอะ
ดังทั้ง
ดัง
ทั้งโลก
โลกครับ
ทั้งโลกดังทั้งโลกนะก็ฝากซูเปอร์จีด้วยนะครับอยู่
เออจริง
ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ถนนเส้นอะไรเนี่ย
เลียบด่วนรามอินทรา
เรียบด่วนรามอินทราซูเปอร์จีนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นข้างล่างให้
ตรงข้ามคริสตัลปาร์คใช่ครับผม
ใช่
นะครับขอมาซื้อจริงๆนะเฮ้ยไม่ใช่พวกมึงมาเพราะอยากเจอพี่ยศแล้วโทรนัดพี่ยศ
เออ คุยคุยพี่ยศได้
แล้วมาถึงมาคุยเล่นนี่พี่ยศเขามีอย่างอื่นต้องทำด้วย
มีแล้วมีมีทั้งหลังต้องทำ
ไม่ใช่ไปถึงก็พี่ยศครับเล่นมุกให้ผมฟังหน่อยครับไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่เอานะ
มันมันมันก็แห้งครับ
มาซื้อเอางี้มาจาก Street Doc คุณเข้ามาเลยคุณติดต่อพี่ยศ
ครับผม
อ่า
ได้
เดี๋ยวมีอะไรของแถมพิเศษให้
ใช่
อ่าได้ไม่เป็นปัญหาผมจัดการให้นะ
อ่า เดี๋ยวกูคุยกับเอ็มเบอร์ให้
เอมเบอร์
อืม
ให้โบไปอัน เออเอาไปวางทั้งวันอ่ะ
เอมเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อโบให้ใหม่ก็ได้
กูชอบมากเลย
เออ
เดี๋ยวแถมพวงมาลัยด้วย
เอออย่างนั้นดีกว่าขอบคุณ
ถ้าซื้อ ถ้าซื้อปุ๊บผมนั่งกับไปกับสไลด์เลยนะเวลาผมลง
สไลด์เลย
เออ
รถผมไม่จะขับนะครับ
สไลด์เลย
ส่งถึงที่เลย
ส่งถึงที่ครับ
อ่ารับรถที่นี่ก็ได้นะส่วนใหญ่เกมมาเก็ตจะรับที่นี่หรือ
ที่นี่ก็ได้ครับ
เออ
ที่บ้าน
นอนกระดิกตีนอยู่บ้านแล้วให้รถไปส่งแล้วเรียกคอมเมนต์ได้
ใช่ อ่า
ว่าจะเอาตู้ใส
ตู้ทึบ
ตู้ทึบหรือตู้ติดไฟ
ตู้แดนอะไร
อ่า
แล้วก็หรือว่าจะเอาลงมาปั๊บมีมังกรแห่
มีหมดอ่ะ
อ่าถูกต้องครับ
อะไรอย่างนี้เซอร์ไพรส์อะไรได้แต่ถ้าไม่เกินงบประมาณนะเพราะผมเคยเห็นเกมมาเก็ตบางเจ้าคือซื้อรถตู้ให้คุณพ่ออย่างเงี้ยเขาก็จะมีแห่
ถูกต้อง
อ่
มังกรอะไรมาก็มี
อ่า
า
ก็มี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 นะก็
โชคลาภเข้าบ้าน
อ่า
มีก็มีนะ
อ่า
ขอบคุณพี่ยศด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณ
ยศขอบคุณ
ครับ
นะครับ
ครับขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณพี่โก้ขอบคุณพี่เชษครับขอบคุณสองคนหลังกล้องด้วยครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณ Bridgestone ประเทศไทย
ครับผม
บิสโตนไทยครับ
นะครับ
ครับ
ที่สนับสนุนพวกเราด้วยดี
ใช่
มาโดยตลอดมาขอบคุณ
นะครับผม ทั้งสองช่องนะครับ
อ่าทั้งใบ
อ่า
ใบหยกแล้วก็ Street Doc นะครับแต่ว่าเราจะเลิกคบกับใบหยกละเรา
ใช่ครับผม
ทำไมครับ
เร็วนี้ เราก็ได้คอนเทนต์ธรรมดาไงแต่พวกมึงแม่งเข้าถึงผู้บริหารเนี่ยพวกมึงคุยกับ เอ็ม ดี บ้าง
เออ
พวกมึงมี
ที่มึงพูดอยู่นั่นเจ้านายกูอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะ
<laughs>
แต่เมื่อคืนเมื่อคืนติดเรื่องหนึ่งครับ
ยังไงยังไงวะพี่
เมื่อคืนรู้สึกผมเจอเล่น TikTok เจอคุณเชษสแตนดาร์ดอีกแล้วครับ
เจออีกแล้วเหรอ
เขาไปพารุ่นน้องเขามาครับ
นั่นแน่
เขาชื่ออะไร
ไอ้น้องจิงน้องจิงน้องอิงมิงมิงอะไรนะครับ
มิงมิงมิง
เออ
<laughs> เป็นไงครับ
โอ้บอกเลยโอ้
กามเหรอ
คนเล็กอยากใหญ่
เฮ้ย
โอ้ very good to speed เลยอ่ะ
เหรอ
โอ้โห
พี่ยศนั่งตาแข็งตลอดเวลา
กูไม่กล้าถามอะไรเลยอ่ะ
มึงนี่ไร้กาดนะ
เออ
มึงนี่ไร้กาดนะ
แอมนอกแล้วนะครับ
กูเริ่มโทรไม่ฮัลโหลมนเหรอ
เอาเลยเลยไม่แบ่งด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเขามาที่ร้านเขามาเอาครีมมาเอาครีม
มน
เออ
เอามาเอาครีมอ่ะ
พีเจแม่งโดนเซ็ตหย่อไปแล้ว
โดนแล้วเหรอ
โดนแล้ว เรียบร้อยแล้ว รูทเวลบากบานหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยลืมไปเลย
เอาง่ายๆนะตอนนี้
มึงจะคัดสักทีเธอไอ้เหี้ยเหนื่อยไอ้สัตว์ซื้อกันแดดแจกใครวะ
เออ
ปกติไม่ค่อยทานะ
ไม่เคยให้เพื่อนอะไรไอ้เหี้ย
เออแต่ ซื้อที่สิบหลอด
เฮ้ยว่าซื้อสิบหลอดเขามีโปรโมชั่นราคาลดเยอะ
ไม่มีเขาบอกไม่มีเขามีลดราคาอย่างเดียว
ไม่มีโปรโมชั่นสิบหลอด
ช่วยพี่ยศอุดหนุน เอออุดหนุนครีมกันแดดพี่ยศผมล้างหน้าด้วย
ที่เราขายปลาตากตากปลาแดดเดียวเราอะ
เออปลาเดียว
มึงไม่เท่าไหร่หรอกอย่าให้กูรู้มึงซื้อไปเชียงใหม่นะมึงอะ
ตากอยู่หน้าบ้าน
เออ